ร่วมสนับสนุนโดย
ผ้าเบรกคอมแพครุ่นดูราแม็กสำหรับรถกระบะบรรทุกหนัก
งานหนักต้องจัดกระทิงผ้าเบรกคอมแพครุ่นดูราแม็กอึดทุกงานถึกทนนาน
สำหรับใครที่ชื่นชอบเพลงสนุกๆ น้ำเสียงเพราะๆ จากผู้หญิงเสียงดีคนนี้ แก้ว มณีทรัพย์ เจ้าของเพลงฮิตแก้วปิ้งไก่ ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่กับบ้านใหม่อย่าง Music D Entertainment เรียบร้อยแล้วจ้า
วันนี้มีซิงเกิลใหม่นะคะ มาฝากแฟนๆนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่าชะนีมีกึ๋นนะคะ จากสังกัดค่าย Music D Entertainment ค่ะ อันนี้เป็นซิงเกิลแรกที่อยู่กับ Music D เลยนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ได้มาเป็นแก้วปิ้งไก่เนี่ย ก็คือเป็นเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บริหารทีมนี้ดูแลมาตั้งแต่แรก ๆ เลยค่ะ คอนเซปต์เพลงนี้ก็เน้นความ strong นะคะ แล้วก็มีความเซ็กซี่เล็ก ๆ แต่ไม่โป๊นะคะ ก็ยังแบบ เซ็กซี่เบาๆ เป็นเพลงเร็วค่ะ จังหวะสนุกดนตรีแน่นค่ะ มันมากๆ เพลงนี้รับรองค่ะ แนวเพลงเปลี่ยนไหมก็ไม่ถึงกับเปลี่ยนไปเลย เพราะว่ายังมีความดนตรีเป็นอีสาน เนื้อร้องอีสานนิดๆ เหมือนตอนเป็นแก้วปิ้งไก่ค่ะ แต่ว่าจะมีความแข็งแรงของดนตรีแล้วก็ทันสมัยขึ้น ก็มีส่วนร่วมในการคิดด้วยในเรื่องของ MV ค่ะ แต่เรื่องของเพลงเนี่ยเป็นต้นสังกัดเป็นคนหามาให้แล้วก็ถูกใจมากๆค่ะ MV แบบพิเศษมากเลยก็คือไปจีบพี่หงนะคะ พี่หงเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่เสกโลโซ เขามาเล่น MV ครั้งแรก แต่ว่าแบบเล่นออกมาดีมาก แล้วก็สื่อสารความเป็นนางเอกได้อย่างที่เราตั้งใจไว้อะค่ะสำหรับซิงเกิลใหม่ชะนีมีกึ๋นนะคะ ของแก้ว มณีทรัพย์โดยบริษัท Music D Entertainment นะคะสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงเต็ม พบกันช่อง YouTube ของ Music D Entertainment แล้วก็แฟนเพจ Music D Entertainment อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ
น้องเป็นชะนีมีกึนมีกึนมีกึนมีจุดยืนชัดเจนบ่ยอมเป็นของเล่น
ว้าวไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ อย่าลืมไปหาชมและหาฟังเพลงชะนีมีกึ๋นของสาวสวยเสียงดีคนนี้
หรือของตา ย ของผู้ใด
แก้ว มณีทรัพย์ได้ทุกๆช่องทางเลยค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย
ฝ่ายแดง